สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเปิดทำเนียบผู้เล่นบาดเจ็บของหงส์แดง Liverpool ที่ล่าสุดเนี่ยเจอลมาติปนะคะ เข้าไปอยู่ในทำเนียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตามรายงานข่าวของเจมเพียรเจ้าพ่อสายข่าวหงแดงนะคะ รายงานว่าเจลมาติปจะไม่พร้อมสำหรับเกมที่จะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซในคืนนี้เวลาตี 2ตามบ้านเราค่ะ เนื่องจากว่าทางด้านของเจลมาติปนะคะมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณโคนขาหนีบ ซึ่งทำให้เขาจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ แล้วก็แน่นอนนะคะว่าจากอาการบาดเจ็บของเจลมาติปค่ะ คาดว่าคู่เล่นเซนเตอร์แบ็กที่จะลงพบกับทางด้านของคริสตัลพาเลซในเกมคืนนี้นะคะจะเป็นทางด้านของเฟอร์จิลฟานไดยืนคู่กับโจโกเมสค่ะ ข่าวต่อไปมาที่เรื่องของบาร์เซโลนากันบ้างค่ะสโมสรบาร์เซโลนาได้มีการประกาศใช้คันโยกทางเศรษฐกิจรอบที่ 4 นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ใช้ไปแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกันค่ะ แต่ก็ยังมีเงินเข้ามาไม่มากเพียงพอนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะใหม่ได้ค่ะ แต่ล่าสุดนะคะ หลังจากที่บาร์เซโลนาได้มีการประกาศใช้คันโยกรอบที่ 4 โดยเป็นการขายหุ้นนะคะบาร์ซ่าสตูดิโอออกไปถึง 24.5% นะคะทำให้พวกเขาเนี่ยมีรายได้เข้ามาถึง 100 ล้านยูโร และนั่นหมายความว่าบาร์เซโลนาสามารถลงทะเบียนนักเตะใหม่ทั้งหมดได้ทันเวลาท่วงทีพอดีค่ะ หลังจากที่มีการประกาศรายชื่อผู้เล่นนะคะที่ติดโผบัลลงดอร์ค่ะ ผู้เล่นต่างๆนะคะ หน้าตาเดิมๆก็มีการติดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของหงแดง Liverpool นะคะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เฟอร์จิลฟานไดนะคะแล้วก็ทางด้านของแมนยูเนี่ยนั่นก็คือผู้เล่นหน้าตาเดิมๆอย่าง Cristianoronaldo นะคะก็ติดเข้ามาในรอบนี้ด้วยค่ะ แต่ผู้เล่นที่ไม่ติดในรอบนี้นะคะแล้วก็เป็นหนแรกในรอบ 17 ปีของเขา นั่นก็คือริโอเนลเมสซี่ค่ะที่หลุดโผรายชื่อผู้เล่นนะคะของบัลลงดอร์ค่ะทำให้เขานะคะพลาดโอกาสที่จะลุ้นบัลลงดอร์ครั้งที่ 8 ให้กับตัวเองค่ะ หลังจากที่มีการประกาศรายชื่อผู้เล่นนะคะที่เข้าท้าชิงในรางวัลยาชินโทฟี่ค่ะ ก็มีผู้เล่นต่างๆนะคะ ติดมามากมาย ทางด้านของ PremierLeague เนี่ยส่งประกวดถึง 4 คนด้วยกันนะคะอาริซอนจากทางด้านของหงแดง Liverpool เมนดี้จากเชลซีค่ะ ยอริสจากท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็แอเดซอนจากเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ แต่หนึ่งคนที่ไม่ติดมาในรายชื่อของผู้ท้าชิงในถ้วยนี้นะคะ นั่นก็คือจานรุยจิ ดอนนารุม่าค่ะ ที่ไม่ติดในรายชื่อในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆเลยค่ะสำหรับน้องดอนค่ะ หลังจากที่มีข่าวลือออกมานะคะว่าทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งคว้าตัวแบ็กซ้ายวัย 21 ปีอย่างเซอร์คิโอโกเมสมาร่วมทีมค่ะ มันก็มีข่าวออกมาเนี่ยค่ะว่าพวกเขาเนี่ยจะปล่อยยืมผู้เล่นคนนี้ออกจากทีมทันทีข่าวรายงานล่าสุดเนี่ยค่ะซึ่งเป็นการยืนยันจากปากของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเอง เป๊ป กวาร์ดิโอลายืนยันเนี่ยค่ะว่าเขาจะพร้อมใช้งานนักเตะคนนี้ทันที แล้วก็นักเตะคนนี้นะคะจะไม่ถูกปล่อยยืมออกจากทีมแต่อย่างใดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊งนำมาเสนอในวันนี้ติ๊งหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊งต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย